โอลาล่า ใช้ผิวเป็นทัชแพดสำหรับ smartwatch ทีมนักวิทยาศาสตร์ได้พัฒนาเทคโนโลยีใหม่ที่สามารถทำให้ผิวบนแขนทำหน้าที่เหมือนทัชแพดสำหรับ smartwatch เทคโนโลยีที่เรียกว่า Skintrack ได้รับการพัฒนาโดยกลุ่ม Futures Interfaces Group ห้องปฏิบัติการวิจัยที่มหาวิทยาลัยคาร์เนกีเมลลอน โดยผู้ใช้จะต้องสวมแหวนและเซ็นเซอร์ที่แนบมากับสายรัด smartwatch เซ็นเซอร์จะมีขั้วไฟฟ้า 4 ขั้ว ซึ่งจะใช้ในการรับสัญญาณไฟฟ้าความถี่สูง ซึ่งปล่อยออกมาจากแหวนเมื่อนิ้วสัมผัสกับผิวหนัง เพื่อคำนวณตำแหน่งที่แน่นอนของนิ้วมือ เทคโนโลยีนี้ช่วยให้ผู้ใช้สามารถรูดและแตะแขนเพื่อโต้ตอบกับ smartwatch ทั้งยังช่วยให้ผู้ใช้สามารถแม้กระทั่งวาดภาพบนแขนได้ด้วย ผู้ใช้สามารถลากแอปพลิเคชันจากนาฬิกาไปวางไว้บนแขนเพื่อขยายขนาด Skintrack รวมคำสั่งแบบ Hotkey ที่ช่วยให้ผู้ใช้สามารถใช้งานได้ง่ายขึ้น อย่างเช่น เพียงแค่คุณเขียนตัว S บนแขนก็สามารถจะปิดเสียงสายเรียกเข้า ขณะนี้เทคโนโลยีนี้ยังไม่มีแผนวางขายนะคะ ทีมงานกำลังตั้งหน้าตั้งตาค้นคว้าหาวิธีการจ่ายไฟอย่างต่อเนื่องไปยังแหวน และวิธีทำให้สัญญาณคงที่ระหว่างที่ร่างกายกำลังเคลื่อนไหว ใครสนใจจะใช้บ้าง อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ